เอาละครับ สวัสดีคนดูทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Last Chaos Classic สองพันห้า นะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงการเก็บคะแนน skill เนาะของเซิร์ฟนี้เซิร์ฟนี้ค่อนข้างที่จะเก็บคะแนน skill สบายนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เราจะพูดถึง สอง หัวข้อเนาะหนึ่งการเก็บคะแนน skill สอง การใช้ bot เนาะ bot หรือ เอ ไอ ในการเก็บคะแนน skill นะครับผมเพราะว่าเซิร์ฟเนี้ยเขามีสิ่งอำนวยความสะดวกที่เป็น เอ ไอ เนาะเนี่ยอยู่ใน shop มันจะมีขายนะครับผมราคาประมาณเนี่ยสองเก้าเก้าศูนย์เนาะประมาณ ยี่สิบเก้า บาทเงินจริงเนาะนะครับผมเดี๋ยวมันใช้ยังไงเดี๋ยวผมจะมาพาใช้เนาะในการเก็บคะแนน skill เอาละมาพูดถึงคลิปนี้กันหน่อยการเก็บคะแนน skill นะครับผมแน่นอนแหละว่าการเก็บคะแนน skill อะทุกเซิร์ฟแหละไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟไหนก็ช่างการใช้คะแนน skill เนี่ยจนถึงเลเวลตันอะจนถึง patch สุดท้ายจนถึงเลเวลสุดท้ายเลเวลหนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับผมหนึ่งร้อยเก้าสิบกว่าๆเนาะมันก็จะใช้คะแนน skill ประมาณ สองแสน นะครับผมเพราะฉะนั้นการเก็บคะแนน skill เนี่ยมันก็เลยเหนื่อยสำหรับเกมในเวอร์ชันต่างๆของเซิร์ฟต่างๆเนาะแล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนเนาะแต่ว่าเซิร์ฟเนี้ยจะไม่มี train ให้เก็บนะครับผมเพราะว่ามันเป็นเวอร์ชั่นเก่าก็เลยไม่มี train ไม่มี quest train ในการเก็บคะแนน skill นะครับเพราะฉะนั้นการเก็บคะแนน skill ของเซิร์ฟเนี้ยเขาจะเก็บยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมการเก็บคะแนน skill ของเซิร์ฟเนี้ยมันมี สอง ที่ สอง ที่นะครับผมก็คือ หนึ่ง ก็จะเป็นโกเดสนะ Monster Goddess เดี๋ยวผมจะวิ่งไปที่โกเดสก่อน นี่นะครับก็จะเป็น Monster Goddess นะ Monster Goddess ที่อยู่ประมาณตรงนี้นะครับผมดูจากแผนที่ก็จะอยู่ใกล้ๆวิหารตรงเบลฟิสตรงนี้นะคนก็จะน่าจะมาเก็บกันทุกวันนะครับผมคนนี้เขายิงธรรมดานะไม่ได้ใช้ bot แต่ว่าคนนี้เขาใช้ bot ในการเก็บนะครับในการเก็บคะแนน skill เนี่ยก็จะยิงแบบของเกลื่อนกลาดไปหมดตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เก็บคะแนน skill ดีที่สุดนะคิดว่าน่าจะดีที่สุดแล้วเออเออไม่ใช่ตรงนี้ที่ดีที่สุดนะครับ monster ตัวนี้จะเป็นการเก็บคะแนน skill ที่ดีที่สุดแล้วเนี่ยโกเดสตัวเนี้ยก็เราจะล็อกเวลไว้ประมาณประมาณเวลสิบกว่าๆนะเพื่อที่จะเก็บคะแนน skill อ่าเขาบอกก่อนนะครับผมคลิปนี้ทำขึ้นมาเพื่อมือใหม่เนาะเพราะว่าบางทีอ่ะมีคนทักเพจผมมาถามว่าเออพี่เนี่ยเล่นยังไงอะไรยังไงมันมันมีมือใหม่เข้ามาเล่นเยอะมากเลยนะครับมันจะมี สอง จุดเนาะโกเดสมันจะมีแถวๆเนี้ยอีกจุดหนึ่งนะครับไม่ต้องมาแย่งกันเนาะมันจะมีแถวๆเนี้ยในการเก็บของโกเดสอีก Monster Goddess นะครับลองหาดูในแผนที่เนี่ยมันจะมีอยู่ สอง จุดที่จะเป็น Monster Goddess ตัวนี้จะได้ไม่ต้องมาแย่งกันตรงนี้นะครับผมและอีกจุดหนึ่งในการเก็บคะแนน skill ก็คือดันนะครับผมดันโปรดิออนเนาะเดี๋ยวเราจะไปที่ดันโปรดิออนกันก่อนดันโปรดิออนนี่รู้สึกว่าจะใช้เลเวลยี่สิบในการเก็บคะแนน skill นะครับดันโปรดิออนจะอยู่เอ่อเมืองดาตันเนาะเดี๋ยวเราจะไปเมืองดาตันกันก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพูดถึงการเก็บคะแนน skill ของดันโปรดิออนนิดนึงว่ามันดีหรือไม่ดีเนาะมันก็มีข้อเสียแหละแต่ว่าโกเดสค่อนข้างที่จะดีแต่ว่าคนเก็บเยอะคนเก็บเยอะมากมันก็จะเป็นการแย่งกันก็จะเสียเวลาไปอีกนะเดี๋ยวผมได้บันทึกจุดไว้ไหมเนี่ยไม่ได้บันทึกจุดไว้นะเดี๋ยวผมนี่ เดี๋ยวผมเอาให้ดูเลยว่าดันโปเดออนมันอยู่ตรงนี้ครับผมตรงนี้ก็เป็นที่ยอดนิยมเหมือนกันในการเก็บคะแนน skill นะครับผมเดี๋ยวผมจะไม่วิ่งไปหรอกผมจะชี้ให้ดูในแผนที่เอาก็จะเป็น monster ประมาณเวลยี่สิบกว่าๆนะครับผมคนที่จะเข้าไปอ่ะเขาจะใช้ประมาณเลเวลยี่สิบเนาะในการเก็บคะแนน skill แล้วเลเวลยี่สิบอ่ะถ้าเราทำศิษย์อาจารย์ด้วยมันจะได้อาวุธบวกสิบห้ามามันก็จะเก็บง่ายขึ้นนะครับผมและข้อเสียในการเก็บ skill ในดันโปเดออนก็คือ monster ของเซิร์ฟเนี่ยมันมันชอบจะ bug เนาะมันชอบวิ่งเข้ากำแพงแล้วเราก็จะตีไม่ได้พอเราตีไม่ได้อย่างเงี้ยตัวเราก็จะแบบโฟกัสที่ตัวนั้นแล้วพอเราไม่ตีตัวนั้นตายตัวอื่นก็มาตีเรานะครับผมตายเพราะฉะนั้นการเก็บคะแนน skill ที่ดีที่สุดน่าจะเป็นโกเดนะครับผมย้ำอีกทีนึงนะว่าคลิปนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อสำหรับมือใหม่เนาะใครที่ไปเล่นเซิร์ฟอื่นมาแล้วแบบยังไม่รู้ว่ามาเล่นเซิร์ฟเนี้ยเซิร์ฟอ่า Last Chaos Classic สองพันห้าเนี่ยมันเก็บคะแนน skill ยังไงก็ผมผมขอทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะ บอกเล่าให้มือใหม่ฟังนะครับผมแล้วก็เอคานเนี่ยดันเอคานเนี่ยเก็บคะแนน skill ไม่ได้นะรู้สึกว่าเซิร์ฟเนี้ยมันได้น้อยมากๆเลยนะครับผมก็น่าจะเก็บไม่ได้แหละดันเอคานนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราหลังจากที่เราพูดถึงการเก็บคะแนน skill ไปแล้วนะครับผมว่าเก็บตรงไหนอะไรยังไงไปแล้วมาดู bot นิดนึง bot ในการเก็บคะแนน skill เนาะนี่ bot ที่ผมว่านะครับเดี๋ยวผมจะ test ให้ดูเลยว่ามันใช้ยังไงอะไรยังไงสมมุติว่าเราจะเก็บคะแนน skill กับตัวนี้ใช่ไหมสมมุติเนาะเราก็ซื้อ bot หลังจากที่เราซื้อ bot มาแล้วเราคลิกจะใช้ bot มันก็จะขึ้นมาเป็นลักษณะประมาณนี้เนาะ bot นะครับแล้วให้มาดูเมนูนิดนึงโหมดนะครับผมตัวนี้จะเป็นการโจมตีเนาะใช้อะไรได้บ้างในตัว bot ตัวนี้จะเป็นการโจมตีให้เราติ๊กโจมตีเนาะเวลาเราจะเก็บคะแนน skill ตัวนี้จะเป็นการใช้ skill ใช้ buff แล้วก็ใช้ item ตัวนี้ถามว่าต้องติ๊กไหมต้องติ๊กนะครับผมเพราะว่าหน้าเนี้ยมันจะมีผลเนาะเนี่ย skill buff แล้วก็ item เนี่ยถ้าเราไม่ติ๊กสามหัวข้อเนี้ยหน้าสองหน้าสามหน้าสี่ตรงนี้มันจะไม่ทำงานนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่หลายคนอาจจะงงเนาะว่าตรวจหา monster แล้วก็กลับจุดเนี่ยกลับจุดเริ่มเนี่ยคืออะไรนะครับตรวจหา monster เนี่ยก็คือเวลาเราคลิกตีนะเนี่ยเราคลิกตีแล้วมันอ่ะก็จะหา monster ไปเรื่อยๆมันเจอมันก็จะวิ่งไปมันเจอมันก็จะวิ่งไปนะครับผมแต่ว่ามันจะต่างกับการกลับจุดเนาะ การกลับจุดเนี่ยถ้าสมมติว่าผมกดผมกดสตาร์ตตัว bot เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยแล้วผมคลิกกลับจุดนะครับผม bot ก็จะวิ่งไปนะไปตีแล้วมันก็จะวิ่งกลับมาจุดเดิมตรงที่มันเริ่มนะครับผม ก็ประมาณนี้นะสำหรับใครที่ bot แล้วอยากจะให้อยู่ที่เดิมตลอดก็ให้คลิกตัวกลับจุดนะครับผมโอเคเรามาดูหน้าที่สองกันต่อหน้าที่สองก็คือ skill นะครับผมเราต้องการให้ bot ตัวนี้มัน run skill อะไรบ้างเราก็ลาก skill เข้าไปนะครับผมลากเข้าไปเลยลากเข้าไปผมจะใช้แค่สาม skill นี้นะสำหรับตัวผมเนาะผมจะใช้แค่สาม skill นี้แล้วก็ buff เนี่ยอยากจะให้มันใช้ buff ตัวไหนก็ลากเข้าไปนะครับผมลากเข้าไปเลยลากเข้าไปให้มันใช้ buff นะครับผมมันก็จะใช้ buff เนาะเวลามันเวลา buff มันหมดมันก็จะ buff ตัวมันเองแต่ว่า ฟังก์ชัน buff เนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีปัญหานิดนึงไม่ใช่ไม่ว่ามีปัญหาหรอกมันก็ทำงานถูกต้องของมันแหละแต่ว่ามันมันมันเขาเรียกอะไรอะสมมุติว่า mana มันหมดอะ mana มันหมดพลังเวทมันหมดแล้วแบบมันต้องการ buff อะมันก็จะคลิกตัวเองตลอดโดยที่แบบมันจะตี monster หนึ่งทีแล้วก็จะกด buff หนึ่งทีกลายเป็นว่าเราจะยืนฟรีไปสักพักหนึ่งจนกว่า mana เราจะมาเนาะเนาะข้อเสียมันก็มีนิดนึงแล้วก็มาดูช่องที่สี่ก็คือช่อง item นะครับผมอ่า item buff ตัวเนี้ย item buff ตรงช่องนี้นะครับผมก็คือเป็นการลากของเข้าไปใส่นะครับผมเช่นผมแบบจะให้มันกดอะไรเองจะให้มันกดโชคเองจะให้มันกดไอเนี้ยเองจะให้มันกดยาวิ่งเองนะครับผมจะให้มันกดยาพลังโจมตีเองยาวิ่งเองหรือว่าจะให้มันกดอื่นๆอ่ะพวกนี้เองกดยาอะไรต่างๆเป็นที่เป็นยาที่เราต้องการให้มันกดนะครับผมก็ลากเข้ามาใส่ช่องนี้เนาะสำหรับ เอ ไอ ตัวนี้ช่อง item แล้วหลังจากนั้นมาดูมาดูตรงช่องนี้น้ำยาเพิ่มเลือด mana นะครับผมช่องเนี้ยจะเป็นการเพิ่มเลือดและ mana ถามว่าใช้ยังไงนะครับผมก็ลากเลือดเข้ามานะครับช่องนี้แล้วตัวเลขนี้คืออะไรตัวเลขนี้ก็คือการปรับเปอร์เซ็นต์ของเลือดนะครับผมการปรับเปอร์เซ็นต์ของเลือดก็คือเนี่ยเลือดผมมี ห้าพันเจ็ดร้อย เนี่ยถ้าสมมติว่าผมปรับไว้ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเลือดผมลดลงไปเหลือประมาณ สองพันหกร้อย ก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเลือดผมเนาะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเลือดผมมันก็จะเติมให้มันก็จะเติมหลังจากมันเลย ตัวที่เรากำหนดก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาเลือดก็จะหยุดกินนะครับผมถ้าเลือดเราต่ำกว่า สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ลงไปเลือดก็จะกินอัตโนมัติโดยที่แบบมันจะขึ้นมาที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดเวลานะครับถ้าใครต้องการให้เลือดเต็มตลอดเวลาแล้วก็ปรับไว้ที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนมากผมจะปรับไว้ที่ประมาณสัก ห้าสิบ เนาะแต่ว่าช่วงนี้ผมปรับไว้น้อยแล้วล่ะเพราะว่าปรับไว้สักสิบเพราะว่าผมมีประดับดูดเลือดแล้วมันจะเปลืองยาเปล่าๆนะครับผมสำหรับคนที่เล่นแรกๆก็ปรับไว้ประมาณสักแปดสิบก็ได้เพื่อที่จะให้มันกินยาเพิ่มเต็มตลอดนะครับผม mana ก็เหมือนกันนะครับผมก็ลาก mana เข้ามาเลยแต่ว่าตัวผมไม่ได้ลาก mana เข้ามาแล้วล่ะเพราะว่าผมไม่ได้กิน mana แล้วเนาะปรับ mana ไว้ที่ห้าสิบก็ได้ปรับ mana ไว้ที่ห้าสิบตัวผมไม่ได้กิน mana เพราะอะไรนะครับผมเพราะว่าตัวผมมีประดับดูด mana แล้วเนาะมันก็เลยแบบ mana ผมก็จะเต็มตลอดนะครับลาก mana เข้ามาเลยปรับไว้ที่ห้าสิบแล้วก็มาดูตรง item นะครับผมตรงเนี้ยก็คือเป็นการเก็บ item อัตโนมัติเวลา item ตกเวลาเราตีตกไปแล้วมันก็จะเก็บ item อัตโนมัตินะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นการให้สัตว์เลี้ยงเราเก็บตรงนี้ก็จะเป็นอาหารแล้วก็ยาก็คือยาเพิ่มเลือดและอาหารนั่นแหละฮะโดยประมาณเนาะสำหรับบอทและการเก็บคะแนน skill โดยการใช้บอทก็มีประมาณนี้นะครับผมผมก็จะพูดถึงเรื่องการเก็บคะแนน skill แล้วก็พื้นที่ในการเก็บนะแล้วก็เลเวลเนาะจากที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้และการตั้งค่าบอทนะครับผมการตั้งค่าบอทเนี่ยไม่ใช่แค่ใช้ในการเก็บ skill ได้นะครับผมการหาของหรือว่าการเก็บเลเวลก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมแต่การวางตำแหน่งของบอทที่เราจะกดสตาร์ทมันเนี่ยเราต้องวางตำแหน่งมันดีๆบางทีมันวิ่งไปติด bug ไปติดตรงน้ำตกไปติดตรงบันไดไปติดตรงเสาอะไรอย่างเงี้ยเราต้องดูนิดนึงนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เอ่อพูดมาเยอะพูดมายาวเนาะแต่ก็เพื่อผู้เล่นใหม่ๆครับผมก็เลยต้อง จำใจทำขึ้นมาเนาะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ยังยังไงก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ผมหน่อยครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะสำหรับใครอยากให้ทำหัวข้อเกี่ยวกับอะไรก็ลองลองคอมเมนต์เข้ามานะครับผมเดี๋ยวถ้าผมมีข้อมูลหรือมีข้อมูลอยู่แล้วผมหรือยังไม่มีข้อมูลผมก็จะไปหาข้อมูลมาทำให้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กันนะกด Subscribe ด้วยนะครับผมขอบคุณครับผม